ทุกๆอย่างมันได้เริ่มขึ้นในที่แห่งนี้ สถานที่ที่ถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ ทั้งเปียก ทั้งชื้น และกองขยะที่ถูกสะสมเอาไว้มากมาย มันก็ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปหมด ที่นี่มันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกันแน่ และดูเหมือนว่าจะมีหญิงสาวคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ ในขณะที่เธอกำลังรับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล ก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาบอกเธอว่า ฉามได้ฝากผมมาบอกคุณ ว่าผมขอโทษ สวัสดีครับ วันนี้ผม EDDY Movie มีหนังฮ่องกงมานำเสนอครับ เป็นหนังที่ค่อนข้าง dark สักหน่อยนะครับ เป็นแนวสืบสวนหาตัวฆาตกร และก็ดราม่ามากๆเลยนะครับ และรับรองว่าเป็นหนังที่สนุกมากๆเรื่องหนึ่งเลยนะครับ และภาพยนตร์เรื่องนี้มีชื่อว่า Limbo ที่นี่คือฮ่องกง มันเป็นสถานที่ที่แออัด ประชากร 7.5 ล้านคนอาศัยรวมกันอยู่ที่นี่ ฉามเหลา เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแผนกอาชญากรรม ที่มีประสบการณ์ที่สูงมากๆคนหนึ่ง และคดีที่ฉามกำลังสืบสวนอยู่นี้ ก็คือการหาตัวคนร้ายที่ชอบตัดมือเหยื่อ และเอามาโยนทิ้ง และนี่ก็เป็นมืออีกข้างหนึ่งที่ถูกนำมาทิ้งเอาไว้ มันถูกห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์เก่าๆ และก่อนที่แผนกชันสูตรจะมาถึง ฉามก็ได้กระทำอะไรบางอย่างกับมือที่พบ นั่นก็คือเข้าไปดมกลิ่นของมัน และในตอนนี้แผนกอาชญากรรมก็ได้หัวหน้าใหม่มาหนึ่งคน เป็นตำรวจหน้าใหม่ที่สอบได้คะแนนอันดับหนึ่ง ซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วว่า คนเก่าๆที่มากประสบการณ์ในแผนก ก็จะไม่ค่อยชอบกันสักเท่าไหร่อยู่แล้ว วิลเหลินเป็นหนุ่มไฟแรง ที่พอจบจากโรงเรียนตำรวจมาปุ๊บ ก็ได้มาทำงานเป็นหัวหน้าแผนกที่นี่ แต่ด้วยความที่ยังอ่อนประสบการณ์ วิลเหลินจะต้องทำงานเป็นคู่หูกับฉามเหลา ร่วมมือไขคดีด้วยกัน เพื่อเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากฉาม แต่เมื่อทันไรวิวก็ได้เห็นคู่หูของเขานั้นกำลังหยิบตะเกียบที่ใช้แล้วขึ้นมาจากถังขยะ และก็หยิบขึ้นมาใช้อย่างหน้าตาเฉย และแล้วคดีแรกก็เริ่มต้นขึ้น สิ่งที่ฉามเหลาได้มาจากการก้มไปดมมือที่ถูกตัดในครั้งที่แล้ว นั่นก็คือกลิ่นขยะ และอาวุธที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ ก็คือเหล็กที่ขึ้นสนิม และทุกๆคนก็ยังคงทำตามคำสั่งของฉาม โดยที่ไม่สนใจหัวหน้าใหม่อย่างวิวเลยแม้แต่น้อย และที่นี่ก็คือสถานที่ที่เต็มไปด้วยขยะ ทุกๆคนจะต้องลงมือคุยเพื่อหาเบาะแส หรือหนังสือพิมพ์เก่าที่ถูกตีพิมพ์ในปี 2015 ที่มันตรงกับคนร้ายที่ใช้ห่อมือของเหยื่อ หลังจากที่เริ่มลงมือขุดคุยตามกองขยะกันอยู่นาน แผนกชันสูตรก็ได้โทรมาหา เพื่อแจ้งว่าเหยื่อที่ถูกตัดมือนั้นเป็นใครทำให้วิวและฉามจะต้องเดินทางไปที่ประกันสังคม เพื่อไปขอดูเอกสารของเหยื่อที่โชคร้ายคนนี้ ปรากฏว่าเหยื่อเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างหน้าตาดี แต่มีประวัติที่ค่อนข้างแย่ เคยโดนจับกุมข้อหายิบย่อยอยู่บ่อยครั้ง เธอไม่มีญาติหรือเพื่อนที่ให้ติดต่อได้เลย แต่ในขณะเดียวกัน จู่ๆฉามก็หยุดการกระทำทุกๆอย่างเพราะเขานั้นได้ยินเสียงพนักงานขานชื่อหว่องโถ และฉามก็ได้เดินไปถามพนักงานทันที ว่าผู้หญิงที่ชื่อหว่องโถ เธอถูกปล่อยตัวมานานหรือยัง สรุปว่าผู้หญิงที่ชื่อหว่องโถนี้เพิ่งถูกปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำได้ประมาณ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา จู่ๆการสืบสวนก็หยุดชะงัก ในตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าฉามกำลังจะทำอะไร ส่วนวิว เขาก็เอาแต่สนใจคดีที่ได้รับมอบหมายมา และฉามก็ไหว้วานให้วิวไปซื้อบุหรี่ และตัวเองก็แอบเดินเข้าไปในอู่ซ่อมรถยนต์ เพราะที่นี่พนักงานที่ประกันสังคมได้แจ้งเอาไว้ว่า มันคือที่ทำงานของหว่องโถ และมันก็เกิดเรื่องขึ้น ฉามได้ทำร้ายร่างกายเจ้าของอู่ เพราะเขาไม่ยอมบอกที่อยู่ของหว่องโถ ดูเหมือนว่าฉามจะเริ่มคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าวิวไม่เข้ามาช่วยเอาไว้สักก่อน เจ้าของอู่จะต้องแย่ไปกว่านี้แน่ๆ สรุปว่า หว่องโถ เธอเป็นใครกันแน่ทำไมฉามถึงได้อยากเจอตัวเธอขนาดนี้ และแล้วเราก็ได้รู้แล้วว่าหว่องโถ เธอเป็นใคร เธอเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดในเมืองโดยลำพัง เธอทำงานทุกๆอย่าง รวมถึงโจรกรรมรถยนต์ และก็เอาไปส่งให้กับคนที่ว่าจ้าง แลกกับเงินเพียงน้อยนิดที่นายจ้างโยนให้เธอ กิริยาที่เธอได้รับมันเหมือนจะเป็นการดูถูก และทำไมเธอถึงถูกกระทำแบบนี้ หลังจากที่ฉามขับรถออกมาจากอู่ โดยที่ทิ้งวิวเอาไว้ตรงนั้น เขาก็เดินทางไปยังที่แห่งหนึ่ง เป็นสถานที่ที่เจ้าของอู่ซ่อมรถได้บอกฉามเอาไว้ ว่าหว่องโถจะไปที่นั่นในคืนนี้ และเมื่อมาถึงทุกๆคนที่นี่ก็วิ่งหนีกันจ้าละวัน แต่ว่าฉามนั้นจ้องจะจับแค่เพียงเธอคนเดียว นั่นก็คือหว่องโถ มันเป็นการไล่ล่าที่ดูมุ่งมั่นมากๆ แต่มันน่ากลัวตรงที่สีหน้าและแววตาของฉาม มันดูนิ่งสงบและเยือกเย็นเกินไป และการไล่ล่าก็ได้ไปสุดที่อุโมงค์แห่งหนึ่ง ฉามแทบจะขับรถชนเธอเข้าให้แล้ว เขาตั้งใจจะให้เธอหยุด หรือตั้งใจจะชนเธอจริงๆกันแน่ และเมื่อทั้งสองได้จ้องตากัน หว่องโถก็ถึงกับหน้าเสีย และก็ตะโกนออกมาว่า ก็ชดใช้ให้ไปหมดแล้ว และจะเอาอะไรอีก ทั้งสองยังวิ่งไล่ล่ากันไม่เลิก ฉามเริ่มกระทำรุนแรงขึ้น และในที่สุดปลายกระบอกปืน ก็จ่ออยู่ที่หน้าของหว่องโถ และทันใดนั้น วิวก็เข้ามาขัดขวาง ล็อกตัวฉามเอาไว้ มันจึงทำให้หว่องโถรีบวิ่งหนีออกไป เราไม่รู้ว่าฉามตั้งใจจะยิงเธอจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเจ้าตัวก็คงจะไม่รู้เหมือนกัน หลังจากที่หว่องโถวิ่งหนีออกมา เธอก็รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เก็บข้าวของที่จำเป็นใส่กระเป๋า ดูเหมือนเธอจะกลัวฉามมากๆ ตัวเธอสั่นอยู่ตลอดเวลา รีบวิ่งขึ้นรถทัวร์เพื่อที่จะได้ออกไปจากที่นี่ให้ไกลที่สุด ส่วนทางด้านของฉามก็กำลังแย่ วิวเอาเรื่องทั้งหมดมาฟ้องหัวหน้า แต่หัวหน้ากลับยังคงเข้าข้างฉาม และได้บอกความจริงกับวิวว่า หว่องโถ เคยขับรถชนภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์ของฉามทำให้เสียลูกในท้องไป ฉามก็เลยยังคงโกรธและเกลียดเธออยู่แต่วิวกลับไม่เห็นด้วยและเขาต้องการจะยึดปืนของฉามเอาไว้และทั้งคู่ที่เหม็นหน้ากันอยู่แล้วก็เกือบจะชกต่อยกันและวิวก็ได้พูดออกมาสั้นๆว่าคุณยังคงคิดว่าคุณยังเป็นตำรวจอยู่อีกหรอและประโยคนี้เองที่ทำให้ฉามยอมเดินจากออกมา ในตอนนี้วองโถได้เดินทางออกมาสักพักแล้วเธอเอาแต่นึกถึงเรื่องในวันนั้นที่เธอเสพยาจนเมาและก็ขับรถไปด้วยจนในที่สุดเธอก็ได้ขับรถชนผู้หญิงคนหนึ่งเข้านั่นก็คือภรรยาของฉามที่เธอกำลังจะข้ามถนนไปหาพอดีและนี่ก็คือภาพติดตาที่ฉามไม่มีวันลืมได้ลง วองโถไม่เคยลืมมันภาพอุบัติเหตุในครั้งนั้นมันยังคงวนเวียนมาหาอยู่เรื่อยๆและการที่จะกลับมาอยู่อย่างปกติได้มันก็มีเพียงแค่ทางเดียวนั่นก็คือต้องไปเผชิญหน้ากับผู้เสียหายวองโถตบหน้าตัวเองแรงมากเพื่อเรียกสติแม้ว่าตัวเองกำลังจะร้องไห้เพราะความกลัวแต่เธอก็ต้องเผชิญและวองโถก็ตัดสินใจลงมาจากรถเพื่อจะไปเผชิญหน้ากับคนที่เธอกลัวมากที่สุด และแล้วฉามกับวิวก็ได้รับแจ้งว่าบัตรเครดิตของเหยื่อถูกใช้ในย่านย่านหนึ่งและสรุปว่ามีเด็กเก็บบัตรเครดิตใบนี้ได้และสถานที่ที่พบนั้นมันคือที่ทิ้งขยะแห่งหนึ่งและเมื่อเปิดออกทุกๆคนก็ถึงกับเอามือปิดจมูกมีเพียงแต่ฉามที่ลุยเข้าไปคุยทันทีและก็ได้พบเข้าจนได้มันมีศพของหญิงสาวที่อยู่ในสภาพที่ถูกตัดมือและคาดว่าเป็นเหยื่อรายที่3เพราะเธอคนนี้มีรอยสัก และในขณะนั้นเองฉามก็ได้หันไปเห็นวองโถที่กำลังจ้องมองมาหาเขาแววตาเธอดูเศร้าเสียใจมากๆและเธอก็ได้ตะโกนบอกฉามว่าฉันเสียใจ ในตอนนี้ทีมสืบสวนเริ่มถูกกดดันมากขึ้นแล้วข้อมูลทั้งหมดที่ได้มาก็คือเหยื่อ3รายเป็นผู้หญิงใช้ชีวิตอยู่นอกกฎหมายทำให้มีประวัติพวกเธอน้อยมากคนแรกเป็นผู้หญิงบริการคน2เป็นผู้เยาว์ที่มีคดีติดตัวเยอะคนสุดท้ายที่ตำรวจพบเธอติดยาเสพติดและเข้าประเทศมาอย่างผิดกฎหมายและสิ่งที่ฉามกับวิวจะต้องไปสืบกันนั้นก็คือพ่อค้ายาเสพติดและในขณะที่ฉามกับวิวกำลังจะเดินทางไปสืบคดีทั้งสองก็ได้พบว่าวองโถมายืนรออยู่ดูเหมือนว่าวองโถเธอต้องการจะชดใช้กับสิ่งที่ทำลงไปจริงๆเธอเตรียมข้อมูลชื่อและเบอร์โทรของพวกที่ทำสิ่งผิดกฎหมายมากมายมาให้แต่ฉามกลับเดินเข้าไปตบเธอ เธอจะอ้าปากพูดฉามก็เดินเข้าไปทำร้ายเธอไม่หยุดส่วนวิวที่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่ได้เข้าไปห้ามแต่ทำได้เพียงแค่บอกว่าพอได้แล้ว และวองโถก็ถูกพาตัวมายังโรงพยาบาลพามาหาภรรยาของฉามที่เธอนั้นกำลังนอนป่วยติดเตียงอยู่สภาพของเธอนั้นดูน่าสงสารมากเธอเป็นอัมพาตและขาขาดและมันก็ทำให้วองโถถึงกับต้องร้องไห้ออกมาเธอไม่สามารถจะพูดอะไรออกมาได้เลย จากนั้นฉามก็จัดการเรียกทุกๆคนมายังโรงพัก ทุกๆคนที่หว่องโถให้ข้อมูลมา แถมยังสั่งให้เธออยู่เพื่อเป็นพยานอีกด้วย ทุกๆคนที่ถูกจับต่างก็แค้นกันมากๆทำให้หว่องโถถึงกับถามฉามว่า คุณกะจะให้ฉันตายเลยเหรอ แถมฉามนั้นยังผลักให้หว่องโถเดินออกไปตรงๆ ไม่ให้เดินอ้อมผู้ที่จับกุมมาอีก มันคงเกิดคำถามขึ้นว่า นี่มันเกินไปหรือเปล่า กับสิ่งที่หว่องโถกำลังถูกกระทำและแน่นอนว่า หว่องโถเธอถูกตามตัวมาจริงๆ พวกมันโกรธหว่องโถมากๆ และก็ได้กระทำกับเธอไม่ต่างอะไรจากฉามเลย ในคืนนี้ฉามก็คิดที่จะออกสืบคดีอีกครั้ง โดยที่ยังโทรไปหาหว่องโถ เพื่อต้องการขอข้อมูลของแก๊งค้ายาที่เธอรู้จัก และหว่องโถเองก็ต้องการจะจบเรื่องนี้ลงสักที จึงได้ตอบไปว่าตกลง ที่นี่เป็นย่านที่แออัดและก็เปียกชื้น และหว่องโถก็ถูกพาตัวมาด้วยเพราะกะจะให้เธอเป็นนกต่อ และเธอก็ต้องซวยอีกครั้ง เพราะคนที่เกลียดเธอมากๆก็อยู่ที่นี่ด้วย ดูเหมือนว่ามันจะไม่จบลงง่ายๆแล้วกับชีวิตของหว่องโถ ฉามกับวิวเริ่มเข้าใกล้ความจริงแล้ว พ่อค้ายาคนสุดท้ายยอมบอกว่า ผู้หญิงคนที่กำลังตามหา เธอเป็นลูกค้าของใคร และทั้งหมดก็เดินทางไปยังที่นั่น ดูเหมือนว่าพ่อค้ายาคนนี้จะเป็นคนรู้จักกับหว่องโถ และนี่เธอก็คือโคโค่ เธอพิการมือซ้ายขาดตั้งแต่เด็กๆ เธอเป็นคนที่รู้จักกับฆาตกรดีที่สุด ในวันที่เธอเมายาและนอนอยู่ที่ข้างกองขยะ ฆาตกรก็ได้เดินเข้ามาหาเธอ และพอรู้ว่าเธอไม่มีมือซ้าย ฆาตกรก็เหมือนจะหลงใหลเธอเป็นพิเศษ และโคโค่ก็ได้พูดว่า เอาแต่ดูรูปภาพและก็พูดว่า โอกาซัง โอกาซัง นี่คือคำสารภาพที่เธอพูดออกมา ทำให้วิวรู้ได้ในทันทีว่าฆาตกรเป็นชาวต่างชาติ และสถานที่ที่ฆาตกรอยู่ก็เหมือนจะรู้แล้ว ทำให้โคโค่ถูกจับกุม และก็จะให้เธอนั้นพาไปหาฆาตกร และหว่องโถก็ไม่ต้องตามไปอีกแล้ว ดูเหมือนว่าฉามคงพอใจในสิ่งที่เธอทำลงไปทั้งหมดแล้ว ในระหว่างที่ฉามกับวิวกำลังเดินทางไปหาฆาตกร จู่ๆโคโค่ก็ออกอุบาย จนเธอนั้นสามารถวิ่งหลบหนีออกไปได้ และในตอนนี้วิวกับฉามก็ได้แยกกันเป็นคนละทาง วิวลงไปหาตัวฆาตกรด้านล่าง ส่วนฉามก็วิ่งตามไปจับโคโค่ แต่ทว่าทางด้านหม่องโถ เธอก็ดันซวยซะแล้ว เมื่อพวกค้ายาที่หมายหัวจะเอาชีวิตเธอให้ได้ ต่างก็พาพรรคพวกมาล่าตัวเธอกันเต็มไปหมด ผู้หญิงตัวเล็กๆที่ต้องการมีชีวิตรอด พยายามวิ่งหนีกลุ่มชายฉกรรจ์อย่างทุลักทุเล เธอถึงกับโดนผลักตกลงมาจากชั้นสอง และเมื่อหม่องโถจนมุม เธอก็พยายามยกมือไหว้ขอร้องให้ไว้ชีวิต แต่ทว่า พวกมันไม่ได้คิดจะปล่อยวองโถไปอีกแล้ว และในนาทีเป็นนาทีตาย วองโถก็ได้หยิบมีดที่พกติดตัวมา สู้ตายให้รู้แล้วรู้รอด สภาพของวองโถในตอนนี้แทบจะเดินไม่ไหวแล้ว แต่เธอก็ยังต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดให้ได้ สู้ไปร้องไห้ไปตลอดเวลา และแล้ววิวก็มาช่วยเอาไว้ได้ทัน ในระหว่างที่กำลังชุลมุน วิวก็ได้ทำปืนที่พกติดตัวมาตก และคนที่ได้ปืนกระบอกนี้ไปก็คือวองโถนั่นเอง เธอหันไปที่ทุกๆคนที่จะเข้ามาทำร้ายเธอ ดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตากับคราบเลือดทำให้วองโถเกือบจะยิงโดนวิวเข้าซะแล้ว เธอวิ่งหลบหนีออกมาอย่างทุลักทุเล จนได้ไปสะดุดล้มในตอกแห่งหนึ่ง และปืนกระบอกนี้ก็ได้หล่นหายไป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มันเกิดขึ้นพร้อมๆกับฉามเหลา ที่กำลังวิ่งไล่ล่าโคโค่ เธอคือเบาะแสเดียวที่จะทำให้ตามตัวฆาตกรรายนี้ได้ มันเป็นคนละเส้นทางกับทางด้านของวองโถ และในความเงียบสงัดของค่ำคืนนี้ บวกกับกองขยะที่ถูกทิ้งอยู่มากมาย มันทำให้ฉามไม่สามารถตามหาตัวโคโค่ได้พบ เธออยู่ห่างกับฉามเพียงไม่กี่เมตร โคโค่เธอคงคิดว่าเธอนั้นรอดแล้ว แต่มันกลับตรงกันข้าม ด้านหลังของโคโค่นั้น คือฆาตกรที่แอบย่องเข้ามาหาเธอ และเสียงปืนก็ดังขึ้น และนั่นมันคือเสียงปืนที่หว่องโถได้ยิงออกไป ทำให้ฉามถึงกับต้องรีบวิ่งไปหาวิว เพราะนี่คือสัญญาณที่เลวร้าย มันต้องเป็นปืนของวิวแน่ๆ และฆาตกรก็อาศัยจังหวะนี้ คว้าตัวของโคโค่ ฆาตกรรมเธออย่างโหดเหี้ยม และได้พูดกับโคโค่ว่า ผมบอกคุณแล้วว่าอย่าทิ้งผมไป และเมื่อฉามวิ่งมาเจอวิว วิวก็ไม่ได้รอช้าที่จะบอกว่า ปืนอยู่กับหว่องโถ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากๆสำหรับอาชีพตำรวจในฮ่องกง ปืนกระบอกนี้มันสำคัญมากๆ ทั้งสองรีบวิ่งตามหาตัวหว่องโถ จนได้เข้าไปในตอกตอกหนึ่ง และฉามก็รู้ว่า เธอต้องอยู่ที่นี่อย่างแน่นอน ทั้งโมโห ทั้งหงุดหงิด ว่าทำไมมันถึงเกิดเรื่องวุ่นวายขนาดนี้ได้ และหว่องโถก็คงจะซวยอีกแล้ว ถ้าเกิดฉามเจอตัวเธอขึ้นมา และในที่สุดฉามก็เจอตัว แต่ทว่าฉามกลับทำอะไรเธอไม่ลง เธอนอนร้องไห้ตัวสั่น เลือดก็ท่วมไปทั้งตัว และก็ถามกับฉามว่าทำไมทำกับฉันขนาดนี้ มันเกินจะรับไหว ฉันไม่อยากตาย ในตอนนี้ฉามทำอะไรไม่ถูก จิตใต้สำนึกของฉามมันยังคงดีอยู่ เขาสงสารเธอมาก แต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือปืนกระบอกนั้นอยู่ไหน วองโถเอาแต่ร้องไห้ ได้แต่บอกเพียงแค่ว่า เธอทำมันหาย ฉามตัดสินใจล็อกกุญแจมือวองโถเอาไว้กับรถ ส่วนวิว เขาก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่า เขาจะต้องหาปืนให้เจอในคืนนี้ให้ได้ ก่อนที่ทุกๆคนจะแยกย้ายกันไปหาปืน วองโถก็ได้ถามกับฉามอีกว่า ยกโทษให้ฉันได้หรือยัง หลังจากที่ฉามกับวิวแยกย้ายกันออกตามหาปืน โดยที่ทิ้งหว่องโถเอาไว้ มันก็แทบจะไม่มีหวังเลย ที่จะตามหาปืนกระบอกเล็กๆ ในย่านที่รกและมีแต่ขยะ และมันก็ดูเหมือนว่าวิวจะได้พบกับฆาตกรแล้ว แต่วิวก็ไม่ได้เอะใจกับชายเล่ร่อนที่กำลังเก็บขยะคนนี้เลย ส่วนปืนที่กำลังตามหา มันก็ได้ตกไปอยู่ในมือของฆาตกรไปแล้ว ผ่านไปนานหลายชั่วโมง โดยที่ไม่มีใครนึกถึงหม่องโถเลย เธอนั้นซวยซ้ำซวยซ้อนอีกแล้ว พอฆาตกรเผลอมาพบตัวเธอเข้า และเมื่อฉามกับวิวกลับมา หว่องโถก็ได้หายตัวไปแล้ว ฉามถึงก็แสดงสีหน้าที่ตึงเครียดออกมาอย่างเห็นได้ชัด และประสาทสัมผัสกลิ่นที่ไวของฉาม เขาก็รับรู้ได้ในทันทีว่าฆาตกรมาที่นี่ มันทำให้ฉามถึงกับรู้สึกแย่เอามากๆ แสดงออกทางสีหน้าว่าเป็นห่วงหว่องโถมาก เธอเจอเรื่องเลวร้ายทุกๆอย่างมามากเกินพอแล้ว และเธอไม่ควรที่จะต้องเจอกับฆาตกรอีก มันไม่มีเวลาให้ฉามกับวิวได้พักเลยในตอนนี้ เพราะจู่ๆเสียงไซเรนของรถตำรวจก็ดังมาไม่ไกลจากที่นี่มากนัก ทั้งสองรีบวิ่งตามเสียงไป ส่วนฉามก็น่าเสียไปแล้ว ใจคอไม่ดี กลัวว่าหว่องโถจะเป็นอะไรไปซะก่อน แต่มันสรุปว่าตำรวจได้รับแจ้งว่าเจอศพของหญิงสาวรายหนึ่ง ซึ่งมันเป็นศพของโคโค่ และฉามก็รู้ดีว่ามันเกิดขึ้นตอนไหน เพราะเธอกับฉามอยู่ห่างกันเพียงไม่กี่เมตร ก่อนที่เสียงปืนจะดังขึ้น ในตอนนี้วิวคุมสติแทบจะไม่ได้ เขากำลังจะโทรไปหาหัวหน้าเพื่อแจ้งเรื่องปืนที่เขานั้นทำหาย แต่ฉามก็ได้ห้ามเอาไว้ได้ทัน ทั้งคู่ดูเหมือนจะทะเลาะกันอีกแล้ว วิวนายตำรวจจบใหม่ ที่ทำทุกๆอย่างที่ถูกสอนมา กับฉามนายตำรวจผู้มากประสบการณ์ ที่ยอมทำทุกๆอย่างเพื่อผลลัพธ์ ทั้งคู่ยืนเถียงกันอยู่สักพัก และสุดท้ายวิวก็ยอมที่จะทำตามฉาม นั่นก็คือไม่แจ้งหัวหน้า และทั้งคู่จะช่วยกันหาปืนกระบอกนี้ให้เจอให้ได้ และสรุปว่าถ้าปืนวิวหายจริง บทลงโทษนั้นก็คือโดนไล่ออกจากการเป็นตำรวจ และฉามก็ได้เห็นว่าวิวเขานั้นกำลังจะมีอนาคตที่ดี เป็นถึงหัวหน้าหน่วยอาชญากรรม แถมภรรยาก็กำลังตั้งท้องอยู่ ฉามไม่อยากให้ชีวิตของวิวต้องเจอกับเรื่องแย่ๆเหมือนกับตัวเอง ฉามเลยบอกว่านายกลับบ้านไปพักเถอะ เดี๋ยวตัวเขาเองนั้นจะเข้าไปรายงานกับหัวหน้าเอง แต่ว่าฉามกลับมางัดลิ้นชักของวิว เพื่อจะเอาปืนที่วิวเคยยึดไป แล้วก็เหมือนจะทำอะไรบางอย่างกับระบบ ในตอนนี้ฉามคิดได้เพียงแค่ว่าฆาตกรนั้นเป็นชาวต่างชาติ ถ้าจะตามหาก็คงมีเพียงแค่วิธีเดียว ฉามเอารายชื่อย้อนหลัง 3 ปี ของนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นมาตรวจสอบ และก็พบว่ามีหนึ่งคนที่อยู่เกินเวลามา 9 เดือน ฉามไม่รอช้าที่จะบุกไปตรวจสอบเพียงลำพัง มันเป็นห้องเช่าเล็กๆในย่านที่ทรุดโทรม ภายในห้องมันมีแต่ของเก่าที่เก็บมาจากกองขยะ และสิ่งที่ยืนยันได้เป็นอย่างดีว่า มันคือห้องของฆาตกรนั้นก็คือ มือและแขนของตุ๊กตาที่ถูกตัด มันถูกเก็บเอาไว้ที่นี่ และเจ้าของห้องเช่าก็บอกว่า นายคนนี้ค้างค่าเช่าและหนีหายไปนานแล้ว ส่วนทางด้านของวิวเขาก็ไม่ได้ไปพักผ่อนอย่างที่ฉามบอกเขากลัวว่าจะโดนไล่ออกถ้าเกิดหาปืนกระบอกนี้ไม่พบเขาจึงได้กลับไปที่ย่านนั้นอีกครั้งเพื่อไปขุดคุยกองขยะส่วนฉามจิตใจเขานั้นก็ย่ำแย่ลงมากมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะตามหาฆาตกรรายนี้ได้ยิ่งใช้ความคิดยิ่งใช้จินตนาการ มันก็ยิ่งทำให้เขานึกถึงหว่องโถว่าเธอนั้นจะเป็นยังไงบ้างรูปภาพของคดีมากมายที่อยู่ตรงหน้ามันก็ยิ่งทำให้ฉามจินตนาการว่าเธอจะโดนกระทำยังไงบ้างจิตใจเริ่มไม่มั่นคง เสียงของหว่องโถก็ดังอยู่ในหัวตลอดว่า ยกโทษให้ฉันด้วย ส่วนทางด้านของหว่องโถในตอนนี้เธอถูกจับมาอยู่ในที่แห่งหนึ่ง มันไม่ต่างอะไรกับฝันร้ายที่แห่งนี้มันเต็มไปด้วยขยะและศพคนตายหว่องโถเธอถูกมัดอยู่ในสภาพที่แผลเต็มตัวเจ้าฆาตกรเองก็ดูเหมือนสติไม่ค่อยจะดีห้อยรูปภาพของแม่เอาไว้ที่คอและเอาแต่เรียกหาแม่อยู่ตลอดดูเหมือนว่าแม่ของฆาตกรนั้นเธอจะไม่มีมือข้างซ้ายหรือนี่คือเหตุผลที่มันได้กระทำกับเหยื่อ มันได้ล้างแผลให้กับหว่องโถและจากนั้นมันก็ได้ทำร้ายร่างกายและจิตใจของหว่องโถทันทีเนื้อหาตรงนี้ผมขอข้ามไปเลยนะครับ ส่วนทางด้านของฉามทุกๆคืนเขาจะมาหาภรรยามานอนอยู่ข้างกายเธอในทุกๆวัน ไม่มีบทสนทนาระหว่างทั้งสองมันเป็นคืนที่เงียบสงัดมีแต่เสียงเครื่องวัดอัตราเต้นหัวใจที่ดังอยู่ในห้อง และมันก็ดังช้าลง ช้าลง และภรรยาของฉามก็ได้จากไปในคืนนี้แต่มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งฉามไม่ได้ร้องไห้แต่ฉามกลับยิ้มยินดีให้กับเธอ ทางด้านวิวในตอนนี้ก็ยังคุยขยะไม่เลิกกินยาแก้ปวดจนมึนไปหมดเพราะอาการปวดฟันคุดที่ยังไม่ได้รักษาและวิวก็ล้มลงไปแต่มันกลับทำให้วิวเห็นอะไรบางอย่างตรงพื้นวิวโทรหาฉามในทันทีและบอกว่าเขาจำลายที่พื้นรองเท้าได้ มันเป็นรอยเท้าที่พบอยู่บริเวณใกล้ๆกับศพของโคโค่มันเป็นรองเท้าเก่าที่พื้นขาดทำให้วิวนึกขึ้นมาได้ว่าอาจจะเป็นคนเก็บของเก่าที่พบในวันนั้นและมันก็อาจจะเก็บปืนกระบอกนั้นไปแล้วส่วนฉามก็เริ่มบอกข้อมูลที่ได้มาทำให้วิวสันนิษฐานว่าฆาตกร อาจจะเป็นคนเร่ร่อนที่คอยเก็บขยะและเก็บของเก่าในย่านนี้ในวันนี้มันดูเหมือนว่ากำลังจะมีพายุที่พัดผ่านเข้ามา ทั้งสองจะต้องรีบสืบสวนมันไม่ใช่เพียงแค่พายุหรือเม็ดฝนที่ต้องกลัวแต่มันหมายถึงชีวิตของวองโถและคนที่จะต้องเสียใจที่สุดนั่นก็คือฉามทั้งสองเริ่มหาจากจุดเริ่มต้นจุดที่พบกับมือที่ถูกนำมาทิ้งเอาไว้ทั้งหมดล้วนแต่เป็นจุดที่อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าแต่มีอยู่จุดหนึ่งที่ทำให้ฉามรู้ว่าฆาตกรต้องอยู่ใกล้บริเวณนี้อย่างแน่นอน นั่นก็คือ จุดที่พบศพของหญิงสาวในกองขยะเพราะคนร้ายคงไม่เอาศพใส่รถเข็นและเอาขึ้นรถไฟฟ้ามาทิ้งแน่ๆตอนนี้ทั้งสองเรื่องราวเกิดขึ้นพร้อมๆกัน ฉามกับวิวที่กำลังจะเข้าใกล้ตัวฆาตกร และวองโถที่พยายามจะเอาชีวิตรอดจากคนร้ายเธอพยายามจะตัดเชือกที่มือแต่เชือกมันก็เหนียวเกินไปจนทำให้ฆาตกรรู้ว่า เธอกำลังพยายามจะทำอะไรอยู่ และมันก็โกรธพยายามจะตัดมือของวองโถ เหมือนกับที่มันทำกับคนอื่นๆแต่วองโถเธอก็เอาตัวรอดมาได้อีกแล้วเธอพูดตามมันว่าโอกาซัง ในจังหวะที่คนร้ายเผลอเธอก็ได้หยิบอาวุธมาแทงใส่ฆาตกร และในขณะเดียวกันเธอก็กระชากรูปภาพที่คอของมันออกมามันเป็นรูปภาพวัยเด็กของฆาตกรที่ยืนอยู่กับแม่และวองโถก็โยนมันทิ้งออกไปไกลๆเพื่อที่เธอนั้นจะได้วิ่งหนีออกมาได้และรูปภาพที่ฆาตกรหวงนักหวงหนามันก็เละเทะไปหมดแล้ว ส่วนทางด้านฉามกับวิวก็ใกล้เข้ามาแล้วเนื่องจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้มือของตุ๊กตาที่ถูกตัดมันไหลตามน้ำมาจนถึงด้านล่างฉามรู้ได้ทันทีว่ามันจะต้องเป็นที่นี่อย่างแน่นอนส่วนหว่องโถเธอก็พยายามจะวิ่งหนีอย่างสุดชีวิตจนมาถึงยังดาดฟ้าของตึกฆาตกรไล่ล่าเธออย่างขาดสติเพราะโกรธที่เธอทำลายรูปภาพของมันด้านบนนี้มันเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยของเก่าตู้กับข้าวตู้เสื้อผ้าถูกทิ้งอยู่ตรงนี้มันจึงทำให้เธอสามารถยื้อให้ตัวเองมีชีวิตรอดต่อไปได้เธอกลัวมากๆในตอนนี้ฆาตกรเองก็เอาแต่ร้องโวยวาย แล้วก็ทำลายข้าวของไม่หยุดดูเหมือนว่าถ้ามันเจอตัววองโถขึ้นมาเธอคงจะไม่รอดอย่างแน่นอนวองโถเข้าไปแอบในตู้ใบเล็กๆเสียงฝนที่ตกหนักมันเป็นตัวช่วยอย่างดีให้กับเธอในคืนนี้และเธอจะรอดค่ำคืนนี้ไปได้หรือเปล่าและแล้วฉามกับวิวก็มาถึงทั้งคู่รีบเข้าไปตรวจสอบและก็พบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่ยังมีชีวิตรอดฉามสั่งให้วิวโทรเรียกกำลังเสริมและก็เฝ้าผู้หญิงคนนี้เอาไว้ส่วนฉามก็จะไปตามหาตัวฆาตกรและแล้วทั้งหมดก็ได้เจอกัน มันคงจะจบลงได้แล้วในคืนนี้วองโถที่แอบอยู่ในตู้ก็เอาแต่ร้องไห้เพราะว่าเธอได้ยินเสียงคนร้ายที่ตะโกนไม่หยุดแต่ว่ามันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดฉามได้เข้ามาช่วยเธอแล้วเสียงที่เธอได้ยินนั้นมันคือเสียงต่อสู้ของฉามและฆาตกร และฉามก็ไม่สามารถจะจัดการคนร้ายรายนี้ได้ตัวคนร้ายค่อนข้างใหญ่กว่ามากฉามโดนทำร้ายอย่างสาหัสขาก็ขยับได้เพียงแค่ข้างเดียวและแล้ววิวก็ตามมาช่วยได้ทันวิวเหมือนจะสู้ได้ดีกว่าแต่ทว่าก็ยังไม่สามารถจะจัดการคนร้ายได้และในที่สุดวิวก็โดนทำร้ายจนฟันคุดหักออกมาไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่าสำหรับวิวแต่มันก็ทำให้วิวมีแรงฮึดร่วมมือกับฉามลุมจัดการคนร้ายด้วยกัน และในที่สุดทั้งสองก็จัดการคนร้ายรายนี้ได้โดยที่แทบจะหมดสภาพกันไปแล้วทั้งคู่วิวใส่กุญแจมือคนร้ายไว้กับตัวเองส่วนฉามก็ออกตามหาวองโถฉามลากสังขารตัวเองเพื่อตามหาและก็กลัวว่าเธอจะเสียชีวิตไปแล้วและจู่ๆเสียงปืนก็ดังขึ้นคนร้ายลุกขึ้นมาจะทำร้ายวิวทำให้วิวต้องตัดสินใจยิงคนร้ายอย่างเลี่ยงไม่ได้และเมื่อฉามได้ยินเสียงปืนเขาก็ร้องไห้ออกมาทันทีพอเขาไม่รู้ว่าวองโถนั้นอยู่ที่ไหนและก็คงจะไปถามหาจากคนร้ายไม่ได้แล้วส่วนวองโถ เราก็ไม่รู้ว่าสวรรค์ได้กำหนดทุกๆอย่างเอาไว้หรือเปล่า ปืนที่คนร้ายเก็บมา มันอยู่ในตู้ใบนี้กับเธอ วองโทนั้นไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย นอกจากเสียงฝนและเสียงของคนร้าย และในขณะที่เธอได้ยินเสียงปืนดังขึ้น เธอก็ไม่ได้ฉุกคิดว่ามันเป็นเสียงปืนของตำรวจ เธอหยิบปืนกระบอกนี้ขึ้นมา และก็จ่อไปที่ด้านหน้าของตู้ ในตอนแรก เราคงอยากจะให้ฉามตามหาเธอจนพบ แต่ตอนนี้เราอยากให้เป็นคนร้ายมากกว่าที่มาเจอเธอ และแล้วฉามก็เปิดประตูออก กระสุนทุกนัดที่เหลืออยู่ในปืนกระบอกนี้ ถูกยิงออกมาจนหมด และฉามก็ได้ล้มลง วองโทนั้นแทบจะเป็นบ้า เมื่อเห็นว่าเธอนั้นได้ยิงใครไป ส่วนฉามเอง เมื่อสิ้นเสียงปืน เขากลับยิ้มออกมา ยกมือแสดงออกให้เธอเห็นว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่คงเป็นจุดจบที่แสนจะโหดร้าย วิวรีบเข้ามาหาฉาม และเขาก็คงจะช่วยอะไรฉามไม่ได้แล้ว ส่วนวองโถ เธอก็เอาแต่ร้องไห้ โดยที่ไม่ได้หันไปมองเลยว่า ฉามกำลังจะพูดอะไรกับเธอเป็นครั้งสุดท้าย และเมื่อค่ำคืนที่โหดร้ายได้จบลง วิวก็ได้ไปรายงานกับหัวหน้า ว่าปืนที่คนร้ายได้ไปนั้น มันเป็นของเขาเอง แต่ทว่าหัวหน้ากลับพูดอีกอย่าง ว่าปืนที่พบมันเป็นของฉาม เลขทะเบียนบนปืนมันขึ้นว่าเป็นชื่อของฉาม สรุปว่าวันนั้นฉามได้มาที่โรงพัก และแอบสลับชื่อผู้ครอบครองไปแล้ว เขาตั้งใจจะให้วิวเป็นตำรวจต่อไป และเขาเองจะรับโทษที่ทำปืนหายแทน และเมื่อตอนต้นที่วิวเดินเข้าไปเยี่ยมหว่องโถที่โรงพยาบาล ก็เพื่อที่จะมาบอกกับเธอว่า ฉามฝากผมมาบอกคุณว่าผมเสียใจ ผมยกโทษให้ และหว่องโถก็ได้หลับไปพร้อมกับรอยยิ้ม เธอได้ฝันเห็นทั้งสองเป็นครั้งสุดท้าย ฉามกับภรรยา ทั้งสองเดินจับมือกันบนถนน เพื่อเดินไปที่ไหนด้วยกันสักแห่ง และหนังก็ได้จบลง เป็นหนังที่ dark มากๆเลยนะครับ โทนสีของเรื่องทำให้หนังดูมีเสน่ห์มากๆเลยนะครับ สรุปแบบย่อๆให้สักนิดนะครับ คือหว่องโถ เธอเคยเป็นคนที่แย่มากๆคนหนึ่ง เสพยาและขับรถชนภรรยาของฉาม จนทำให้ภรรยาของฉาม ถึงกับต้องเป็นอัมพาตและสูญเสียลูกไป และหว่องโถก็ติดคุก แต่ฉามเขากลับไม่พอใจที่หว่องโถได้รับโทษแค่นั้น และฉามก็ได้ทารุณเธอสารพัดเพื่อให้เธอรู้ซึ้งถึงสิ่งที่ได้กระทำลงไป แต่ดูเหมือนว่าฉามจะรู้สึกว่าได้กระทำเกินเลยเกินไป แต่เนื่องจากมีเรื่องของฆาตกรชาวญี่ปุ่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ทำให้ทั้งสองไม่มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกันมากกว่านี้ และฆาตกรชาวญี่ปุ่นนะครับ ก็มีปัญหาทางจิต คิดถึงแม่ที่จากไปมากๆ พยายามหาหญิงสาวมาทดแทนเพื่อให้เหมือนแม่ จึงได้ตัดมือของพวกเธอทิ้งอย่างเลือดเย็น ถ้าเกิดว่าทุกๆคนชอบคลิปนี้ อย่าลืมลงไปกดถูกใจ หรือกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ